การที่เราฟันเราเป็นแบบเนี้ยมันค่อนข้างใช้ชีวิตลำบาก สังคมมันแรง
อืมอืม
คือหาร้านทำฟันก็คือไม่ได้มีทุนมา เคยไปเจอหมอฟันมา แล้วก็โดนปฏิเสธไปหลายครั้ง มันก็รู้สึกเสียกำลังใจเลยพี่เกดทีนี้ก็เลยไม่ไปเลย จนวันหนึ่งเราต้องทำงาน เราต้องเจอสังคมทำให้เราพลาดโอกาสหลาย
อ่า อืม
ๆ อย่างและทีนี้ก็เลยมาเจอของพี่เกดตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ
แล้ว จะทำได้จะรับทำให้หนูใช่ไหม
รับ ค่ะ ตั้งใจที่จะมาจริงๆค่ะรู้สึกว่ามีความหวัง
หนักใจไหม
มากไม่คิดว่าทำได้ถึงขนาดนี้นะไม่เคยคิดเลยว่าแบบ จะมีแบบหนึ่งเลยไม่เคยคิดแต่อันนี้ก็คือเปลี่ยนชีวิตเลยได้โอกาสใหม่ๆเยอะมากไปเจอหลายๆที่เขาก็เปิดรับโอกาสนี้มากขึ้นขอบคุณค่ะเขาพูดได้คำนี้คือขอบคุณแล้วก็แบบไม่รู้จะบอกพูดยังไงแม่เขาก็ดีใจที่แบบเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ย